แม่อ่านข่าวแล้วโพสของไอ้หมอลำกับพระเอกลิเกมึงเอาอะไรคิดวะมึงโพสออกมาท่านลองไปดูเถอะครับไอ้หมอลำสองสามคนนะครับและพระเอกลิเกออกมาโพสไม่สมควรอย่างยิ่งต้องสั่งสอนนะครับอย่างนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ จ้างงานมันเนี่ยต้องสั่งสอนนะไอหมอหลำปากดีพระเอกลิเกปากดีนี้ต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกนะครับอย่าไปจ้างงานมันครับอย่าไปจ้างงานมันนะครับปากดีไม่สมควรอย่างยิ่งคนอย่างนี้ต้องสั่งสอนครับ ทั้งคู่เลยทั้งให้หมอลำสามคนนั่นด้วยนะครับสามคณะพระเอกลิเกอีกนะครับทุเลศมึงเอาตักกะอะไรมาคิดวะมึงอยู่ในผื้นแผ่นดินไทยนะพองท่านทำคุณงามความดีมาขนาดไหน ท่านอย่าไปดูมันนะครับอย่าไปชมมันนะครับเองยังไม่รู้พลังศรัทธาของชาวบ้านคนที่จ้างงานพวกมึงเนี่ยก็คนแก่ขาวพ่อข่าวแม่อย่างพวกกูเนี่ยนะคะเด็กวัยรุ่นมันไม่มีเงินไปจ้างมึงหรอก ใช้คำพูดไม่สมควรอย่างยิ่งเลยถ้ามึงจะออกมาโพสว่าแล้วพวกผมจะหากินกันอย่างไรก็ยังไม่เท่าไหร่นะนี่โพสแรงมากผมไม่อยากจะพูดถึงนะผมไม่อยากจะพูดถึงนะครับมันก็ไม่มาเล่นแถวบ้านผมซะด้วยนะ ถ้ามาเล่นแถวจังหวัดกาญจนบุรีผมก็จะไปดูด้วยนะครับจะไปดูหน้าด้วยนะครับให้พวกนี้จิตไม่ปกติผมว่าถ้าเจ้าหน้าที่จับตรวจปัสสาวะเนี่ย เผอเผอเสพกัญชาเสพยาเสพติดควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้พ่อแม่ไม่สั่งสอนมึงอยู่ในสังคมไทยได้ยังไง ไอ้เด็กมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็พาเขาเสียชื่อมหาวิทยาลัยมึงไปติดป้ายทำเฮียอะไรแล้วที่มหาวิทยาลัยนั้นน่ะพานักศึกษาคนอื่นที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับมึงเนี่ยเขาเดือดร้อนแน่จริงเนี่ยหนูไปติดขึ้นป้ายที่หน้าบ้านหนูเลยลูกหนูไปขึ้นป้ายที่หน้าบ้านหนูเลยอย่าไปติดในมหาวิทยาลัย เรื่องนี้คณาจารย์อธิการบดีต้องออกมารับผิดชอบนะครับมันไม่ใช่เป็นทั้งมหาวิทยาลัยนะครับนักศึกษาเป็นหมื่นคนแต่มีพวกบ้าบ้าบอๆนั้นะไม่กี่คนท่านจำอีหนูคนหนึ่งได้ไหมที่ชักธงชาติสีดำ ดูแต่ละคนสิจบสวยหรือเปล่าลูกหนูยังอยู่ในวัยเรียนในวัยศึกษาอยู่ต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะลูกนะหนูดูพี่พี่หนูสิไอ้พวกที่ออกมาเต้นแรงเต้นกาออกมาติดคุกหมด ติดคุกหมดลูกมหาวิทยาลัยก็ต้องสอบสวนให้ได้ว่าใครเป็นคนทำนะครับถ้านักศึกษานั้นเนี่ยอายุเกิน20ปีก็ต้องออกแถลงการว่าการกระทำครั้งนี้ไม่ใช่การกระทำของมหาวิทยาลัยเป็นเพียงนักศึกษาคนหนึ่งชื่อนี่นามสกุลนี่ เป็นคนทำผมว่ามันไม่สมควรครับมันไม่สมควรนะคุณจะทำมาหากินเขาไม่ได้ไปห้ามเขาแค่ขอความร่วมมือลิซ่าแบ็คพิงเขาลังระดับโลกแล้วก่อนการแสดง เขาก็แสดงได้เขาไม่ได้ไปห้ามไม่ว่าจะเป็นคณะดนตรีนักร้องก่อนแสดงเราก็เชิญชวนประชาชนยืนถวายความเคารพแล้วจะร้องเพลงแม่ของแผ่นดินก็พอสมควร แล้วหนูก็แสดงไปเขาไม่ได้ไปห้ามหนูเลยแต่ออกมาโพสอย่างนี้มันไม่สมควรลูกมันไม่สมควรนะผมมองว่ามันไม่สมควรจังไรจริงๆพวกมึงเนี่ยจังไรหนูจังไรมากนะลูกเห็นหน้าแล้วมันก็ลุ่นลูกรุ่นหลานนะ่ะแต่ บางทีเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่สั่งสอนมันก็ไม่จำํำนะครับผมไม่ไปดูถูกอาชีพแล้วครับแต่ความคิดพวกมึงนี่เลวมากเลวมากผมไม่อยากจะไปดูถูกนะเรื่องฐานะอาชีพและการศึกษา มึงจะบ้ากันไปถึงไหนให้จังไลพวกมึงต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรไม่นั้นหนูอยู่ในสังคมไม่ได้หรอกนะหนูอยู่ในสังคมไม่ได้โพสแล้วมันไปทั่วโลกแล้วมึงจะออกมาขอโทษไม่ได้ต้องสั่งสอนต้องสั่งสอนครับ พ่อแม่พี่น้องต้องสั่งสอนคนอย่างนี้ที่จองงานเข้าไว้ยกเลิกงานให้หมดที่จองงานเข้าไว้ยกเลิกงานให้หมดหรือมันไปเปิดวิกปิดวิกแสดงที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องไปต่อต้านต้องไปต่อต้านครับต้องออกไปต่อต้านรุ่นพ่อรุ่นแม่นี่แหละต้องออกไปต่อต้าน จะไปอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ครับไม่นั้นไม่สำนึกแล้วครับพวกนี้อย่าไปเมายาแล้วโพสสิไอ้หนูมึงคิดให้ข้ามคืนก่อนน่ะมึงจะทำอะไรมึงคิดให้ข้ามคืนก่อนได้ไหมคิดอะไรเนี่ยมึงคิดให้ข้ามคืนก่อนไม่เข้าท่าจริงๆนะครับ ผมขอออกมาประนามนะครับออกมาประนามอย่างรุนแรงนะครับคุณจำไหมมีนักร้องคนหนึ่งโด่งดังมากผมเองก็ชื่นชอบเขาแค่โพสข้างๆเคียงๆว่าไม่ต้องอาศัยต้นไม้ใหญ่กระแสยังตีกับอย่างรุนแรงเลยนะ จนเขาแทบจะยืนอยู่ไม่ได้แต่ก็ตอนหลังมากลับตัวกลับใจนะครับมาช่วยพี่น้องคนไทยตอนตึกถล่มนะครับหนูอย่าเอาอุดมคติที่ถูกปลูกฝังในทางที่ผิดอย่าไปศรัทธาพรรคการเมืองไหนเขาไม่ใช่พ่อใช่แม่เรา ใครมาเป็นรัฐบาลเราก็ยังเป็นประชาชนคนไทยอยู่อย่างเงี้ยลำบากยังไงก็ยังลำบากอยู่อย่างนั้นนะครับแกนนำใหญ่ๆเขายังไม่ออกมาโพสเลยพวกมึงมันคี้พืชถึกถังนะพวกมึงมันคี้พืชถึกถังนะครับ ไม่เข้าท่าเลยมึงเกิดในแผ่นดินไทยนะพระองค์ท่านทำความดีมาช่วยประชาชนคนไทยมาเจ็ดสิบปีไม่เข้าท่าเลย เราเป็นแค่หมอหลำเราเป็นแค่หมอหลำเป็นแค่ลิเกพระเอกลิเกโอ้ยไอ้หนูเอ้ยพ่อแม่พี่น้องจำชื่อมันเถอะครับจำชื่อคณะมันเถอะครับอย่าไปจ้างงานมันฮะให้มันอดตายไปให้มันอดตาย อย่ามาขอโทษอย่ามาขอโทษลูกลิเกที่ดีๆเขาก็มีนะลิเกที่ดีๆเขาก็มีนะครับออกมาเทิดพระเกียรติแสดงความไว้อะไรก่อนการแสดงนะครับ คณะอะไรผมก็จําชื่อไม่ได้นะครับไม่อยากจะจํานะครับไอคณะชั่วๆเนี่ยจําแม่นนะครับไม่เข้าท่านะครับไม่เข้าท่า สอนลามน้ำเพชรเออคณะสอนลามน้ำเพชรดีมากลูกสอนลามน้ำเพชรนะหนูดังกว่าไอลิเกขี้พืชอีกที่มาโพสนะครับอย่าไปนั่นครับเราอยู่ในแผ่นดินนี้ นะครับต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะหนูต้องรู้อะไรควรอะไรไม่ควรครับวันที่หนึ่งนะครับอ่ากดบล็อกเป็นแล้วครับเมื่อกี้กดบล็อกไปแล้วครับกดบล็อกไปได้ฮะพอแตะเข้าไว้แล้วก็ลบออกครับมาถ้าผมเห็นนะฮะถ้าไม่เห็นก็ปล่อยมันนะครับ